เลี้ยงยากไงสัตว์พวกนี้มันสำอางไง
ไก่งวงไก่งวงนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปฝากนะครับ ไก่งวงไก่งวง ไก่งวง สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ผม คนเดิม Chef Long แต่ถ้าหิวข้าวอย่าลืมนะครับ เข้าไปดู YouTube Chef Long คุณจะได้ไอเดีย นะครับ เป็นอาหารกลางวันและกลางคืน หรือเป็นแก้ม อะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เมนูของผมก็คือเมนูพิเศษ มีอะไร เห็นไหมครับ น่องไก่ น่องไก่ไม่น่องไก่ธรรมดาไก่งวงครับผมไก่ง่วง ไก่ง่วงอันนี้ ฆ่าสดๆเลยนะฮะไก่ง่วง นะครับผม ผมจะเอาไก่ง่วงมาทำเป็น เมนู จะรู้ว่าผมจะทำอะไรกินกัน ติดตามผมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปเตรียมเครื่องก่อนคุณเห็นผักไหมครับ โอ้โหมีผักสะระแหน่ นะฮะผักชีเลื่อย ผักชีลาว นะครับต้นหอม ผักชี ใบ ผักคอสนะครับผม คิดออกยัง คิดว่าผมจะทำอะไร แต่ถ้ายังคิดไม่ออก ตามผมมาเลยนะครับผม อย่างแรก เลาะกระดูกมันก่อนนะจ๊ะ ไก่งวงก็เหมือนไก่แหละแต่เนื้อมันจะ หยาบกว่านิดนึงนะครับ ข้อมันก็นี่ตรงนี้มีข้อ แล้วก็ แล่เนื้อออกมา นี่ พอดีผม ไปที่บ้านตา แถวโน้นมีคนเลี้ยงนะฮะแถวหนองคายคนเลี้ยง แล้วทีนี้ก็ซื้อมาตัวหนึ่งประมาณ7 โลกว่าแต่ก็อยู่หนองคายก็ทำกินไปแล้ว นะครับ ส่วนหนึ่ง นะแล้วก็เอากลับมา ทำอีกส่วนหนึ่ง หนังไก่เราแลกออกนะครับแลกออก ระวังมือด้วยนะครับผม คือผมแช่แข็ง จริงๆวันมาเนี่ยต้องกลัวมันจะเน่าก่อน ก็แช่แข็งมา แต่ก็เนื้อยังสดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเลาะหนังก่อนนะครับผม เราเลาะเนื้อออกมาแล้วนะครับ เลาะเนื้อทีนี้เราก็จะสับ มาไม่ละเอียดนะฮะไม่สับละเอียด นี่ดูตรงหน้าอก หน้าอกนี่ขาวจั๊วเลยนะ เราสับ หยาบนะฮะไม่ได้สับแบบ ละเอียดนะครับ สีเหมือนเนื้อนะฮะแต่ ไก่งวงนะฮะตรงน่องมัน เลือดมันข้าง นะครับ ทีนี้หนังมัน แล้วนี่ก่อน หนังก็หั่นเป็นเม็ดๆนะครับ ครับหนังไก่เราก็หั่นเป็นอย่างนี้ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็มาใส่อยู่ด้วยกัน นะครับอยู่ด้วยกัน อันนี้เนื้ออันนี้หนังติดมัน นะครับไม่ได้มันมากหรอกนะครับผม ตรงนี้ ผักที่เราเตรียมไว้ นะครับ มีหอมแดงมี สะระแหน่มีต้นหอม แล้วก็มีต้นหอม ไอ้ต้นหอม <laughs> พูดแล้วก็ผักชีเลื่อย นะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ นี่คืออะไร นะครับนี่คือหัวปี นะครับ หัวปี ซอยเอาแต่ข้างในมานะอ่อนๆซอย นะครับผม เดี๋ยวเรามาทำกันเลย นะครับ ครับ เรามาทอด พริกแห้งก่อน นะครับ ทอดพริกแห้งหน่อย เพื่อนๆพอเดาออกยังฮะผมกำลังจะทำอะไร นะครับ คุณที่เคย เพื่อนที่เคยติดตามคลิปผมเนี่ย ก็ผมเคยทำ นะฮะเคยทำ แต่ก็เป็น เป็ดนะฮะ แต่วันนี้เปลี่ยนเป็น ไก่งวงไก่งวง ไม่ต้องแรงมากไฟปิดไฟนิดนึง ทอดพริก กลิ่นพริกออกแล้ว เปิดไฟไหม้นิดนึงคั่วมันหน่อย โอเค ทีนี้เราเอาหนังไก่ลงไป หนังไก่ นะครับ หนังไก่ไปทอด ทอดให้หอม เพราะมันมีน้ำมันเนาะหนังไก่ นะครับ เปิดไฟเบาๆ ค่อยๆ โอ้ยโทษ นะครับเราค่อยๆเจียว ก็ นะอย่าเพิ่งใส่น้ำมันอย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะ ก็ไม่เห็นไหมมันมีน้ำมันอยู่แล้วไก่ นะครับ กระเทียมนะครับกระเทียมเราใส่ลงไป ว่าให้หอม จริงๆมันไม่คาวหรอกนะมันไม่คาวแต่ก็ทำแบบนี้อร่อยกว่า เหมือนอร่อยกว่าลาบไก่ธรรมดา นะลาบไก่ก็คือ ใส่ทุกอย่างลงไปก็ไอ้นี่เลย แต่ สูตรนี้เฉพาะแค่แถว บ้าน ภรรยา ทำอย่างนี้นะครับ ที่อื่นไม่ได้ทำนะ เห็นไหมฮะน้ำมันเริ่มออกนะครับเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับกระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วไอ้มันมันก็เริ่มไอ้นี่ไม่มีมันนะครับผมทีนี้เราก็ใส่ ไก่ ที่เราสับเมื่อกี้นะครับ เปิดไฟได้ครับผมเมื่อกี้ผมเบาไฟแล้วนี้ นะ ก็เหมือนกับผัดไก่อะไรฮะ เอาได้หอมเลย เพื่อนๆทำอย่างนี้นะน่ากินมากเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าลาบไก่ที่ตำแบบ ก็เหมือนหมูอ่ะลาบหมูเขาไปย่างก่อนแล้วก็มาทำลาบหมู นะครับ เราก็เห็นมันใกล้สุกแล้วแล้วก็ ใกล้สุกแล้ว คั่วให้ใกล้สุก นะครับผม ทีนี้ เราใส่น้ำดื่มลงไป น้ำบริสุทธิ์ จากเขาเหลียงซัน โอเค ทีนี้เราก็ ในระหว่างต้มสุก เราก็เริ่ม ปรุงรส นะครับ ตอนนี้สุกแล้วนะครับเราปิดไฟ สุกแล้วปิดไฟ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราปรุงนะครับ เราใส่ผงปรุงรสไปหน่อย รสชาติก็อย่างที่บอกทุกคลิปนะฮะ ชอบ ใส่เยอะก็ใส่ไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องใส่ นะครับ พอ นะครับ อาจารย์ปู สักนิดหน่อย โอเคใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย น้ำปลา นะครับน้ำปลา อย่าเพิ่งใส่เค็มมากนะฮะเดี๋ยวก็เราต้องปรุง นะครับต้องชิม นะครับ พวกผักทุกหลายอย่างนี่อย่าเพิ่งใส่ นะครับ หลังจากปรุงรสเรียบร้อยเราก็ปล่อยให้มันเย็นสักพักหนึ่งเพราะอะไร ถ้าเราตอนนี้ไปใส่พวก เครื่องพวกนี้ไปเนี่ยมันก็จะสุกนะฮะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเรารอให้มันแป๊บหนึ่ง นะ นะครับ มันก็อุ่นๆนะครับ พริกป่น ใครชอบใส่เยอะใส่น้อยก็อย่างที่บอกตลอดเวลา นะครับ ผมใส่สักช้อนครึ่งโอเค ไม่พอเรายังมีพริก อื่น มีพริกสด นะ อุ้ย ตามด้วยข้าวคั่ว โอเค ตามด้วยข้าวคั่ว นะครับ โอ้หอมข้าวคั่วเลย นะครับผม ทีนี้ มะนาว เรา ลองดูก่อน นะครับผมสักลูกหนึ่งอ่ะลูกใหญ่เลย นะมะนาว ถ้าใครชอบเปรี้ยว ก็ใส่เยอะหน่อย นะครับ คือพวกนี้ต้องปรุงก่อน ไม่งั้นผักใส่ลงไปแล้วก็ ตัวกระดูก ผัดเปรี้ยวหน่อย อร่อย เนาะ เดี๋ยว นะใส่หอมแดงก่อน ใส่หอมแดงก่อน นะครับ แล้วก็ตามด้วย หัวปี บีบน้ำออกก่อนนะ บีบน้ำออกก่อนนะหัวปี โอเค ด้วยโอเค ทีนี้ เดี๋ยวคนก่อน เนี่ยนิดเดียวเอง จานใหญ่เลย โอ้ ทำไมใส่หัวปีรู้ไหม คือหัวปีเนี่ยมันจะออกฝาดฝาดใช่ไหมแต่ใส่เข้าไปนี่ไม่ฝาดนะมันทำให้กลมกล่อม แล้วก็ความมันจากมันไก่พวกเนี้ย มันจะหายเลยนะครับผม ผัก ใส่ไปเลยเราชอบผักไม่ต้องกลัว ใส่เยอะๆอร่อยเยอะ นะครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย พริกใส่ลงไป ดู โอ้ ว้าว สุดยอดเลยจานนี้ หม้อนี้ โอเค เราก็ พอแล้ว นะเดี๋ยวชิมดูกัน เข้มข้น แล้วก็ หัวปีเนี่ย ไปตัดกับ ไก่ ร้อน อร่อย นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวใส่จานเลย นะครับ เพื่อนๆมาชิมกันเลย เฮ้ย ผักชีลาว กินด้วยกันอร่อยนะ ผักชีลาวเลย ผักสด เป็นคนชอบกินผัก ม้วนด้วยกันเลย นี่ หิว อ่ะ บอกได้คำเดียวว่าอร่อย เพื่อนๆต้องไปทำนะครับ ทำแล้วอร่อย อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สวัสดีครับ